มานั่งอยู่ข้างทะเลสาบพี่น้องลมแรงแรง ทั้งลมทั้งคลื่นเลยนะฮะเดี๋ยวยายปลาจะให้ดูคุณนะ ตอนนี้ก็มาอยู่เนี่ยพี่น้อง ไปกระมูลเด่นมานะคะเลยลง ลงรถอยู่ตรงหน้าอำเภอเนาะ ลมแรงมากเลย กะว่าจะมา มาเดินเล่นริมทะเลสาบพี่น้องลมวึ่นตื้นเลยนะฮะดอกไม้พี่น้อง ดอกอะไรอย่างกับบ่ฮู้นะคะงามงามตุ๊ อุ้ยเกือบแล้วเกือบชี้พึ่งได้พี่น้อง ดูนะคะ งามหลายนะออกเต็มเลยนะคะ ช่วงช่วงแดดแรงๆลมแรงเอแดดแรงช่วงหน้าแรงเขาเนี่ยดอกไม้จะสวยๆมาเลยนะ นี่กำลังเริ่มสวยเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็โรยราแล้ว ป่าเอาถุงของที่ซื้อไว้นะคะพี่น้องดูเด้องามหลายนะงามสู้ยายปลาได้บ่ <laughs> นะพี่น้อง นะฮะ พามาอ่าริมทะเลสาบ ดูน้ำคลื่นรุ่มรุ่มรุ่มเลยค่ะ ดู ลมแรง ลมแรงมาก เดี๋ยวป้าซื้อไอศครีมกินกินบ่หมดเลยพี่น้อง ต้องโยนทิ้งนะคะเพราะว่าอย่าง ต้องโยนลงถังขยะ ลมมันแรงนะไอศครีมโอ้ยบ่ไหวเลยนะ ละลาย นะละลายชวด ลงละลายยังไวเลยอะเจอลมอะนะ นะคะ อุ้ยเห็นดอกไม้ตรงนี้งามหลายพี่น้อง มาชมกันพี่น้อง มาค่ะ นี่ก็งามนี่เป็นสีนี่นี่พี่น้อง เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสีชมพู นี่ใกล้จะโรยลาแล้วนี่ ใกล้จะโรยลาแล้วเนี่ย เอาไอ้อย่างมา ใครเอาอย่างมาโยนไว้ตรงนี้นี่ นะ นี่พี่น้อง งามหลาย ขึ้นแรงแรง ดู เสียงคลื่นมันสาดมันซัด นะพี่น้อง อยู่ข้างริมทะเลสาบ บรรยากาศทะเลสาบพี่น้อง คลื่นแรงๆค่ะ ดูดูน้ำ บรรยากาศวันนี้ เนาะแดดดีแต่ลมแรงแรง นะคะ ริมเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรอะแม่น้ำนะแม่น้ำ Ebensee หรือทะเลสาบ Ebensee แหละเนาะนะคะ ที่นู่นก็เป็นที่ฝากเรือนะคะตรงนี้ก็เป็นสะพานเซฟฟี่ ใครนักท่องเที่ยวมาก็จะขึ้นไปเซฟฟี่บนนู่นเนาะนะคะ ที่นี่เขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ มี มานั่งให้นะคะตามจุดต่างๆยายปลาเอาของวางไว้นี่นะคะ เป็นม้านั่งสแตนเลสนะคะ เจอฝนเจออะไรบ่มีขี้สนิมจ้ะนะคะแล้วก็จะมีถังขยะนะคะทิ้งเป็นที่เป็นทางนะคะเขาก็จะมีคนมาเก็บทุกวันนะถังขยะ บรรยากาศ ฝั่งนู้นก็มีเด้อพี่น้องนะฝั่งนู้นก็มีเด้อจ้ะ นะคะ